แบกอาวุธจังหวะตึง ตึง จังหวะสอง จังหวะนี้จังหวะสองเนี่ยที่ผมเน้น ถ้าเป็นคนยุคเก่าแต่ตัวจะกลัวเจ็บ บางคนก็จะลูดมาแบบนี้มันจะดูไม่สวยครับ ปกติตอนเนี้ยคือเขาให้โยนปืน พร้อมฟัน โยนปืนพร้อมฟัน มันจะเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าถ้ามันเข้าสู่ถ้ามันเข้าร่องไหล่มันจะไม่เจ็บ เดี๋ยวให้ดูใหม่ โอ้ แบกอาวุธจังหวะตึง ตึง อย่าลืมนะครับแบกอาวุธพอเราเหวี่ยงปืนเข้ามา มือขวาที่จับตอนแรกมันจะอยู่ ใต้ศูนย์หน้าอยู่ใต้ศูนย์หน้า พอนำมาชิดแล้วปุ๊บลดมาให้อยู่บริเวณ หัวไหล่ โก แบกอาวุธจังหวะสองก็ ยกปืนพร้อมฟันยกปืนพร้อมฟันไม่ต้องกลัวเจ็บถ้ามันเข้าสู่ร่องไหล่ถ้ากลัวเจ็บถ้ามันไม่เข้าร่องถ้ากลัวเจ็บมันจะไม่เข้าร่องไหล่แล้วมันจะเจ็บ แต่ว่าถ้าเราไม่กลัวเจ็บ ก็ทำมันจะเข้าสู่ร่องไหล่แล้วก็มันจะไม่เจ็บมันจะเข้าร่องไหล่พอดี เอาโกเรียบ เอาเรียบอาวุธ ปิด โกเรียบอาวุธจังหวะตึง ก็นำรถมาตบอัด ก็ทำเหมือนย้อนกลับ โอ้ ไอ้นี่สโลนะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องปิดปืน โอ้ เรียบอาวุธจังหวะ ตึงก็พลิกปืนมาปึ๊บเห็นไหมครับพลิกปืนช้าๆนำคีบ
สอง
โอ้ เรียบอาวุธจังหวะ ตึง ก็ฟันมาอยู่ในหน้าท่าเรียบอาวุธอยู่หรือว่าอยู่ในหน้าท่าตรงเหมือนเดิมเดี๋ยวไว้ดูอีกทีนึงแบบเปิดขั้นตอน